มามันอาจจะมีปัญหาอะไรอยู่บ้างก็แล้วแต่วันนี้ ท่านต้องต้องช่วยเขานะครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติสรุปผลงานของคสช.
ไม่งั้นมันจะมี การเอื้อประโยชน์มีผลประโยชน์ทับซ้อน
และชี้แจงการดำเนินงานในด้านต่างๆ
การจัดตั้งโรงงานก็ไม่มีคุณภาพนะเป็นโรงงานซึ่งมี
ผ่านรายการคืนความสุขให้คนในชาติในสัปดาห์ที่ผ่านมา
ระบบไม่ครบนะฮะพูดง่าย
โดยยืนยันว่ามีแผนการปฏิบัติหน้าที่อยู่หลายขั้นตอนและจัดความเร่งด่วนและความสำคัญ
แล้วก็ นะครับ
แบ่งเป็นระยะแรกหรือระยะเฉพาะหน้า
อันนี้ผมเห็นว่าพื้นที่เพาะปลูกประมาณหนึ่งล้านห้าแสนไร่
จะดำเนินการภายในห้วงเวลาสามเดือน
ก็ประสบปัญหาภัยพิบัตินะครับรวมทั้งจริยกรรมฐานอาหารอะไรเหล่านี้
ซึ่งตลอดระยะเวลาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขโดยทันที
นะ คดีตัวอย่างอย่างเช่น ท่านจะลงในเรื่องของความมั่นคงนั้นเป็นสิ่งสำคัญ
เช่นเรื่องการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม การพนันยาเสพติด
เราจะต้องนำความมั่นคงเข้ามา
การลักลอบตัดไม้ทำลายป่า
ทั้งในประเทศและต่างประเทศก็
การปราบปรามจับกุมอาวุธสงครามการปราบปรามกลุ่มผู้มีอิทธิพลต่างๆผู้ประกอบการรถรับจ้างที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมขบวนการลักลอบนำพาแรงงานต่างด้าวมาตรการชั่วคราวในการแก้ไขปัญหาเรื่องปากท้องค่าครองชีพการช่วยเหลือเกษตรกรการปรับปรุงกฎหมายกฎระเบียบเพื่อปลดล็อกปัญหาอุปสรรคในด้านการค้าการลงทุนในส่วนของการดำเนินการระยะแรกอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือการเตรียมการปฏิรูปเพื่อเข้าสู่การปรองดองสมานฉันท์และการปฏิรูปในระยะที่สองจะใช้ระยะเวลาไม่เกินสามร้อยวันเพื่อปฏิรูปในทุกด้านและให้ประชาชนทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมเช่นปัญหาการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันการปฏิรูปการเมืองกระบวนการเข้าสู่อำนาจการใช้อำนาจกระบวนการยุติธรรมองค์กรอิสระการปฏิรูปพลังงานสื่อสารมวลชนการศึกษาระบบคุณธรรมจริยธรรมการสร้างความเท่าเทียมกันทางเศรษฐกิจลดความเหลื่อมล้ำการเข้าถึงทรัพยากรเป็นต้นในขั้นนี้จะดำเนินการเมื่อมีรัฐบาลสภานิติบัญญัติและสภาปฏิรูปในระยะยาวหลังการเลือกตั้งจะนำปัญหาจากระยะที่หนึ่งและสองไปสู่ระยะที่สามปัญหาใดที่ยังไม่แล้วเสร็จต้องไปดำเนินการให้ต่อเนื่องและแก้ไขโดยรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเพื่อให้การปฏิรูปที่ทำมาทั้งสองระยะนั้นมีความสมบูรณ์เพื่อประโยชน์สุขของคนทุกกลุ่มทุกฝ่ายต่อไป ในเรื่องของความมั่นคงนั้นเป็นสิ่งสำคัญเพราะมีความเชื่อมโยงกับทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองจนนำไปสู่ความแตกแยกการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมที่เน้นในเรื่องผลกำไรแรงงานราคาถูกส่งผลให้เกิดปัญหาร้ายแรงเกิดแรงงานนอกระบบผิดกฎหมายปัญหาการค้ามนุษย์การละเมิดสิทธิมนุษยชน เรื่องของการท่องเที่ยวหากมุ่งเน้นในเชิงปริมาณและรายได้เพียงอย่างเดียวจะทำให้เกิดปัญหามาเฟียและกลุ่มก่อการร้ายอาชญากรรมข้ามชาติในด้านการพัฒนาเศรษฐกิจถ้ามุ่งหวังอย่างเดียวก็จะเกิดปัญหาการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่าส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและความเป็นอยู่ของประชาชนโดยทั่วไป สำหรับด้านการพัฒนาการค้าการลงทุนตามแนวชายแดนที่มีแนวเขตติดประเทศเพื่อนบ้านตลอดระยะทาง ห้าพันแปดร้อย กิโลเมตรถ้าหากไม่คำนึงถึงความมั่นคงปัญหาเขตแดนปัญหาเรื่องการหลั่งไหลของอาชญากรรมแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายจะไหลเข้ามาด้วย สำหรับท่าทีนานาชาติในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นจากที่ประชุมคณะมนตรีต่างประเทศของ อี ยู ที่แสดงความกังวลต่อสถานการณ์ในประเทศไทยและมุ่งหวังให้ไทยเดินหน้าจัดการเลือกตั้งโดยเร็วนั้นหัวหน้าคสช.ย้ำว่าสำหรับสถานการณ์และปัญหาที่ผ่านมาของประเทศหากยังมุ่งเดินหน้าจัดการเลือกตั้งอยู่ต่อไปโดยไม่มีการปฏิรูปก่อนจะทำให้เกิดความขัดแย้งและประเทศชาติจะกลับไปสู่วังวนเดิมในเรื่องความขัดแย้งใช้ความรุนแรงต่อกันการทุจริตคอร์รัปชันของกลุ่มผู้มีอำนาจทางการเมืองการก่อการร้ายการใช้อาวุธสงครามฉะนั้นประเทศไทยจึงต้องปฏิรูปให้ได้โดยเร็วและทำให้ประเทศไทยนั้นเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์จึงขอวิงวอนให้ อี ยู หรือสหรัฐอเมริกาเข้าใจสถานการณ์และปัญหาที่ฝังรากลึกของไทยเหมือนกับที่คนไทยส่วนใหญ่ทั้งประเทศที่เข้าใจสถานการณ์ดีและมีความพึงพอใจในการแก้ไขปัญหาของคสช.ขณะที่หัวหน้าฝ่ายความมั่นคงได้ให้การต้อนรับเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยเพื่อหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งทางสหรัฐได้แสดงความยินดีที่ไทยมีแนวทางที่ชัดเจนและจะแก้ไขในเรื่องของการค้ามนุษย์ ด้านรองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจได้พบปะพูดคุยกับสภาหอการค้ากลุ่มผู้ประกอบการต่างๆของต่างประเทศและรับฟังปัญหาข้อเสนอแนะตลอดจนแนวทางแก้ไขทั้งนี้เพื่อไม่ให้กระทบจากมาตรการดังกล่าวของ อี ยู และของสหรัฐด้วยและผู้ประกอบการเหล่านั้นจากต่างประเทศได้มีความเข้าใจในสถานการณ์ของไทยดีขึ้นแล้วเรื่องการจับอาวุธสงครามมียอดตรวจยึดมากกว่า สองพัน กระบอกมีทั้งปืนสงครามปืนกลเครื่องยิงลูกระเบิดอาวุธต่อสู้รถถังลูกกระสุนคอลูกระเบิดขว้างและเครื่องกระสุนเป็นจำนวนมาก ถ้าไม่รีบดำเนินการอาวุธเหล่านี้จะถูกนำมาใช้ก่อความไม่สงบและทำให้คนไทยด้วยกันต้องเกิดความสูญเสีย เรื่องการพนันผลการจับกุมกวาดล้างบ่อนการพนันตู้ม้าและสิ่งผิดกฎหมายต้องนำไปทำลายเหมือนกับยาเสพติดเช่นตู้สล็อตตู้ม้าประมาณ หนึ่งพัน ตู้และอุปกรณ์การพนันเป็นจำนวนมากเพื่อลดปัญหาสังคมลดการเล่นการพนันในลักษณะนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด สำหรับการจัดการปัญหาแรงงานต่างด้าวและการค้ามนุษย์ได้กำหนดเป็นสามระยะซึ่งจะเป็นไปตามรถแมพของคสช.เริ่มจากการจัดตั้งศูนย์ประสานรับแรงงานกัมพูชากลับเข้าทำงานออกใบอนุญาตชั่วคราวให้นายจ้างสามารถนำแรงงานกัมพูชาไปจดทะเบียนและได้จัดตั้งศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จหรือ One Stop Service นำร่องที่จังหวัดสมุทรสาครที่เปิดดำเนินการไปแล้วตั้งแต่วันจันทร์ที่ สามสิบ มิถุนายนเพื่อเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์สัญชาติและขออนุญาตทำงาน นอกจากนี้ยังจัดตั้งศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานแบบเบ็ดเสร็จสำหรับป้องกันการลักลอบเข้ามาทำงานโดยเฉพาะแรงงานในอุตสาหกรรมประมงใน ยี่สิบสอง จังหวัดที่มีอาณาเขตพื้นที่ติดชายฝั่งทะเลที่พร้อมจะเปิดบริการตั้งแต่วันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไป สำหรับจังหวัดอื่นที่เหลือจะเริ่มดำเนินการให้ได้ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รูปแบบการดำเนินการคือจัดตั้งศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จจะยึดแนวทางของจังหวัดสมุทรสาครเป็นแนวปฏิบัติหัวหน้าคสช.ได้ชี้แจงและกำหนดปฏิทินการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งและปฏิรูปการเมืองโดยระบุว่าการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวได้จัดทำเสร็จสิ้นแล้วและผ่านการพิจารณาตรวจแก้โดยผู้ทรงคุณวุฒิทางกฎหมายจากนั้นจะเป็นการพิจารณาของคสช.อีกครั้งก่อนจะนำร่างรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อส่งลงพระปรมาภิไธยให้มีผลบังคับใช้ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ และหลังจากมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญดังกล่าวในเดือนกรกฎาคมแล้วคาดว่าจะใช้ระยะเวลาอีกประมาณหนึ่งเดือนหรือเกินกว่านั้นเล็กน้อยจัดตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติและคณะรัฐมนตรีซึ่งคาดว่าจะสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วนสภาปฏิรูปแห่งชาตินั้นเนื่องจากต้องใช้กระบวนการในการสรรหาเพื่อให้ได้ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้มีประสบการณ์จากทุกภาคส่วนจากทุกจังหวัดมาเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปจึงต้องใช้เวลาประมาณสองเดือนนับแต่วันประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวคาดว่าสภาปฏิรูปแห่งชาติจะเริ่มปฏิบัติหน้าที่ได้ในต้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยสภาปฏิรูปแห่งชาติจะต้องจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรให้แล้วเสร็จโดยใช้เวลาในการปฏิรูประยะที่สองประมาณสิบเดือนต้องใช้เวลาในการจัดตั้งสองเดือนหลังจากวันที่สภาปฏิรูปแห่งชาติปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมดคาดว่าจะใช้ระยะเวลาประมาณสิบสองเดือนนับจากวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวคือเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ในส่วนของระยะที่สาม เมื่อรัฐธรรมนูญฉบับถาวรมีผลบังคับใช้ย่อมถือว่าประเทศไทยได้มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยสมบูรณ์ถึงแม้ว่าคณะรัฐบาลของคสช.จะต้องใช้เวลาประมาณสามเดือนในการจัดการเลือกตั้ง สมาชิกรัฐสภาแต่ก็ถือว่าเป็นการบริหารประเทศในกรอบรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่ง เป็นผลมาจากการปฏิรูปประเทศไทยในทุกด้าน และคณะรักษาความสงบเรียบร้อยก็ต้องการให้มีการเลือกตั้ง ที่จะเกิดใน รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ถาวรนะครับเป็นไปโดยบริสุทธิ์ยุติธรรมเพื่อจะเป็นพื้นฐานที่แข็งแกร่ง ของระบอบประชาธิปไตยไทยที่สมบูรณ์ เป็นระบบการเมืองที่สร้างสรรค์มีความเจริญก้าวหน้าให้แก่ประเทศไม่ใช่การเมืองที่มีแต่ความขัดแย้งดังเช่นที่ผ่านมาภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะใจเย็นนิดนึง นะก็ต้องใช้เวลาการปฏิรูปทุกอย่างมันจะน่าจะเสร็จสิ้นภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ท่านจะได้ อะไรมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งโดยสมบูรณ์นะครับก็ต้องช่วยกัน ในช่วงที่ผ่านมานั้นเราพยายามที่จะแก้ไขปัญหาพยายามที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยนะครับในขณะเดียวกันในเวลาเดียวกันแล้วก็มุ่งสู่อนาคตด้วย
นอกจากนี้หัวหน้าคสช.ได้ขอให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้ร่วมกันอวยพรให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมทุกท่านได้สามารถบำเพ็ญกุศลถือศีลอดในเดือนรอมฎอนได้บรรลุผลสำเร็จตามเจตนารมณ์ทุกประการและขอให้ผลของการบำเพ็ญตนส่งเสริมให้ทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญและสัมฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาโดยทั่วกัน